เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ดุลเข้ามาหรือยังดุลฮานอ่ะ โอเค
ตัวขาวอ่ะตัวขาว
แล้ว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 
นี่ต้องฆ่ากูเลย
ค่าเบอร์สี่นะค่าเบอร์สี่
โอ้ยโอ้ย
เป็นคนดีมากๆอ่ะ
เฮ้ย ใช่หรอ
ใช่ ต้องเครื่องมัน
เออมันทำยังไงอะ
นั่นแหละดีทำไงวะ
ไม่ทำแม่งเลย <laughs> เราไม่เป็น เฮ้ย เฮ้ยกูได้ยินเสียงใคร เฮ้ย โอ้
อยู่ข้างล่างกัน
โห เฮ้ยเฮ้ย
ลอยกายที่ขยะ
ไอแพดอยู่บนซ้าย
เราก่อนดิเพื่อน
เรามีเจ็ดตัวใช่ไหม สามสี่ ห้าหกไอเบสหายไปไหนวะ
เจ๋งกับเบสใช่ปะ
เออ ไอแพดอยู่คนเดียว
ไอ้เจ๋งเลขอะไรอ่ะเจ๋งเลขสี่ปะ
ไอเบสสี่
เฮ้ย ไอ้เจ๋งเลขอะไร
ไอเจ๋งน่าจะห้า เออไม่ใช่เออใช่ดิเจ๋งห้า
ไอ้เหี้ยเจ๋ง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นกันหรอ
ไม่เห็นใคร
ไอ้เหี้ยเจ๋ง
เห็นแล้ววะ
อะไรวะ
ไอ้คุย
ไม่ไม่ไม่เห็นกันจริงๆหรอมึงเดินผ่านกันไปได้ยังไงเนี่ย
กูทำภารกิจอยู่กูไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้เบอร์สามมึงมีอาการนะ
อ่ะมึงก็เช็คดูมึงก็เช็คดูเขาอยู่
<laughs>
ไอ้เบอร์สามมึงมีอาการนะเฮ้ย
กับกี่คน ใช่หรอ
เอาที่แพทตายนะโอ้โห
ไม่มึงเจอตรงไหน
เออเออเจออะไร
ไอ้
กูว่าไอ้เจ๋งเนี่ย
ห้องบิดอะห้องกลาง ไม่ไม่คือตอนแรกอะกูเดินมาแล้วกูเห็น ไอ้นกแดงไม่ยืนทำ quest อยู่ข้างล่าง แล้วก็มีใครไม่รู้อยู่ข้างๆกูแล้วคราวนี้กูก็ทำ quest อยู่สักพักนกแดงหาย แล้วพอกูไปมองข้างบนนกเทาตายแล้วกูเห็นนกสามเดินมาหากู
กูอ่ะยืน กูอ่ะยืนข้างๆมึงตอนแรกแล้วกูก็เดินลงมานิดหนึ่งอะมันเจอที่ทำ quest
นกสามมันเดินอยู่แถวๆโซนมันไม่รี
กูอยู่ห้องเครื่องยนต์เราทำ quest อยู่ เอาไง
จะเอาไงครับ
กูโหวตนกสามแล้ว
อ่ะ
นกอะไรนะขาวเหรอ
นกไม่ใช่นก
ฮันเล่ฮันเล่ฮันเล่ ฮันเล่เราข่าวเฉย
มึงเชื่อกู
ไอ้เหี้ยมันจะ
มึงเชื่อกู
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่
ไอ้คุย
เอ้ามีคนบอกเจ๋งด้วยวะ
แล้วมึงก็เสียใจ
เป็ดน่าจะน้อยไปปะ ความคิด
ไอ้เจ๋งเสียปาด
ตามนั้น
โอเคจะสารภาพไหมเสียง
ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
ไอ้เจ๋งเสียปาดและ report ศพ
โอเคเพื่อนโอเค ไปไป
ไอ้เหี้ยกูถามจริง
เฮียกูเห็นพอดีเลยเห็นเต็มสองตาเลย
ไหน คุณมีอะไรจะพูดไหม
กูไม่มีอะไรจะสารภาพกูเป็นคนทำเออกูเป็นคนทำเอง ไอ้กูถามจริง
ไปเลย
จังหวะพอดีเรียบร้อยเสีย
สักพักไอ้ดุลชนะอึ้ง
กูถามจริงเหรอไอ้
ไอ้ดุล
แน่นอนครับเสีย
ไอ้เหี้ยเจ๋งกูถามจริง
ไอ้ดุล
ไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะ
ขอบคุณครับเสีย
ไอ้เหี้ยดุล
ขอบคุณครับเสีย
ไม่ไม่ไม่เสียแล้วมึงคืออะไรเนี่ยเสีย
ไอ้ ไอ้ดุนโคตรเหี้ยเลยไอ้ดุนโคตรเหี้ยเลย
ขอบคุณครับเสีย
คือ
ไอ้เสียมึงมึงคืออะไรนี่
คือคือกูถามเถอะไอ้เหี้ยคำพูดกูมันดูไม่น่าเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มึงไม่พูดอะไรสักอย่างเลยเสียเฮ้ย
ไอ้เจ๋งมึงไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเป็ดขาว
ไอ้เบสถามกู ทำไรดุลพัด
ก
เออไอู้กู
ไอ้เหี้ยกูก็บอกอยู่เป็ดขาวไม่ก็เสือก report กู
เฮ้ย
เราสาวแว่นซะด้วย
ฮัน
เฮ้ยเดินตามมาทำไมอ่ะ อย่าเดินตาม
แพทแพทแพท แพทแพท
เล่นแมปอะไรมัน
ไม่รู้ ไม่ทำเฟียสดีกว่า
เฮ้ยไม่ฆ่ากูปะเนี่ย
ไปด้วยกันปะ ไม่มีไปกันดีกว่าปะ
<laughs> แพทได้เลยแพท
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวเดินไปแล้วฆ่าไม่เอานะ
แพท แพทช่วยกูด้วยแพท
ไอ้ กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว
เร็วเถอะ ไอ้เพชรมึงต้องระวังตัวนะเพื่อนกูจะเป็นคนดีผีคุ้มมึง โอ้ตายไปสอง เหลือสี่
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยถามจริง
Holy shit ใครมาจากข้างล่างครับผม
ใครหลีอ่ะ
ไม่ครับผมอยู่ตรงกลางครับ
กู อยู่บนมาเจอไก่กายตรงกลาง
เฮ้ย
ไอ้บ๊อบหายกูรู้แค่นั้น
ตอนสองมันเป็น sheriff ยิงกันมันมันเป็น
ไอ้บ๊อบ
sheriff ยิงกันมันยิงมันยิง
กูอยู่ไก่กายกูมาจากข้างบนกูไปเดินไลบรารีมา
ไม่กูเพิ่งมาเจอมึงครับกูเพิ่งมาเจอมึงเมื่อกี้ครับ
เอ้ากูกูมาจากข้างบนไง
แต่แต่มันมาจากข้างบนนะ
ไอ้สิ ไอ้สิมึงเดินไปไหนทางขวา
ใครกูจะเดินมาหามึงอะมึงอยู่ข้างล่าง
มึงอ่ะ กูลงไปเจอศพข้างล่างอ่ะ
กูยังไม่ลงมาข้างล่างเลยกูอยู่กูอยู่กูเห็นนายกายอยู่ห้องตรงกลาง
น่าละครับ
ไอ้บ๊อบหายกูรู้แค่นั้นแหละไอ้บ๊
นั่นครับ
แต่บ๊อบหาย
อบ
กูมาอยู่ข้างบนกูเดินมาจาก library ไป
ไอ้บ๊อบหาย
แต่แต่มันแต่มันลงมาจากข้างบนนะเว้ย
library
ใช่เหรอ
ไอ้เบส
ไม่ใช่กู กูจะไปทำ quest ตรงบ่อน้ำ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เลยไอ้เฮียกูเดินไปแม่งเจอเลยเฮียเสียนอนอยู่เนี่ย
มึงเอาใครมึงเอาก่อนเลยตอนเนี้ย
ข้ามแล้วไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยข้ามจะตายห่าหมดนะเนี่ยไอ้เหี้ย
รู้มูล ขออนุญาตข้าม
โอเคข้ามไป
ไอ้เบส
เอาแล้วใครโหวตมัน
อะไร
ไอ้แค่เบสแน่เลย
เอ้าอะไรวะ กดข้ามเพื่อน
คือว่าไอ้เบส ไอ้เบส
เอ้าไอ้สินอยู่ไหนวะ เอ้าอ๋ออ่ะ
นั่น
<laughs> ไอเบไอบ๊อบไม่ใช่ต่อหน้าเลย <laughs> ไอ้สัส
ไอ้
ไอ้บ๊อบ
มันชัดแล้วเพื่อน
ไอ้บ๊อบ
ไอ้การมึงว่าใคร
เกิดที
นะ
มึงว่าใคร
ไอ้บ๊อบ
กูกูไม่รู้กูอยู่ข้างนอกห้องอ่ะเอาดิ
ไอ้บ๊อบเชื่อกู กูซ่อมไฟอยู่เมื่อกี้
เอา กูก็ออกมาหาไอ้กายข้างนอก
กูว่าไอ้เจ๋ง
ไม่
กูว่าไอ้เจ๋ง
ไอ้เจ๋งนั่นแหละไอ้บ๊อบนั่นแหละ
กูเชื่อใจ มันไม่เถียงด้วยนะ
หัวตัวเองซะ หัวตัวเองซะ
สวย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยจริง เหี้ยจริง
กูบอกเลยว่ามึงเชื่อใจกูได้
กูรู้เลยเป็นไอ้บ๊อบไอ้เหี้ย
ต่อหน้ามันยังทำ ต่อหน้า
เออ
กูกูติด จี พี เอส ไว้ที่ตัวมันอะ
ติดจีเวมาที่กูทำไม
ต่อหน้าฟ้า ต่อหน้าฟ้าดิน
ทีแรกแรกกูติดไอ้เบสไอ้เหี้ยไปเอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยเจ๋งนี่แหละ
กู
เฮีย
เหี้ย ต่อหน้าฟ้าดิน
กู ไอ้เหี้ยกู
กูเห็นแวบๆ
กู
โดน
เลยเด็ก กูกำลังดับเพลิงไอ้เหี้ยเจ๋งโผล่มาแป๊บนึงแล้วที่ไปแตก
กูกำลังเดินอยู่เลยไอ้เหี้ยเจ็กปาดกูไปเลยไอ้สัตว์เลย
อยู่ขอบจอ
ไม่รู้ใครอยู่ข้างล่างอ่ะ เออ
เฮ้ยอะไร
เออ
<laughs>
เออ
อะไรครับเนี่ย
เออเออ
เฮ้ย
วายเสีย
วายเวทอยู่ข้างบน แต่ก็อยากเข้าไปใกล้เธอ
เอ๊ะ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 
วันนั้น
เช็คเช็คเช็ค เช็คห้องเช็คห้อง
เปิดห้องเปิดประตูชาร์จชาร์จประตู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 
โอ้ ตู้ อะไรเรา เวทเดิม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งๆมีตัวอะไรมีอะไรติดอ่ะ ไอ้เจ๋ง ไอ้เบสเมื่อกี้ไม่เห็นไอ้เจ๋งมันมีตัวอะไรติดไม่รู้
ฮะ
ไปเจ๋งเหรอ
มันมีอะไรติดไม่รู้อ่ะที่ตัวน่ะเมื่อกี้ มันมีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันคือสัญลักษณ์อะไรอะเจ๋ง
ไอ้เจ๋งมึงเหรอ
มันคือ
สัญลักษณ์อะไรเสียมึงเป็นคู่รักหรือเปล่าเนี่ยเสีย
ไม่มี เสียมึงเสียมึงเป็นหรือเปล่าเนี่ยกูไม่เห็นเลย
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันตก
ทำอะไรตกปลาเหรอ
เออมันตกปลาไงวะ
อ่ะชึบชึบ
โยงเข้าไปโยงโยง
เสียยัง
โยงไอ้นี่เข้าไปโยงโยงสายเข้าไปได้ปะ เสียงไหนอะ
ห้องไหนห้องล่างเหรอ
ไม่ใช่วะ
ไม่ใช่
ไอ้ศิล ไอ้ศิล ไอ้ศิล
เบสเป็นเบสเป็นเบสเป็น
อะไรเพื่อน
ไอ้ไอ้เบสเจอเหรอ
ไอเบสเบสอยู่ไหนเอ้ยไม่ดุนเจอที่ไหน
ไม่
ฮะกูเหรอ
เออมันเครื่องมึง report
ฮะกูกูเดินอยู่เฉยยังไม่เจอใครเลยเจอแต่เสีย
ไอดุนมึงปาดแคนาเดียนป่ะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่
กูเจอแต่เสียอยู่ข้างล่างล่างสุดอะ
ไม่รู้กูเห็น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 มึงเดินกู
ดูนั่นแหละดูดูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
กูกูกับมึงกำลังกูกูอะเห็นไอ้ศิลก็กำลังเดินเดินกู
ไอเบสมันเดินมาจากข้างล่างคนเดียวตอนไฟดับมันก็ไม่มามันบอกมันทำ quest แต่มันบอกไม่รู้
กู กูกับไอ้ศิลอะกำลังจะเดินประกบกันแล้วมันก็ขึ้น report
quest อะไร
กูก็ไม่รู้ทำไมกูก็นึกกูก็นึกว่ามึงเห็นศพ
อะไรก็กูทำกูทำ quest อยู่ข้างล่างอะเพื่อน
ไอเบสเป็น
มันไม่เห็นศพเลยทุกคนลืมไปหมดเนี้ย
อะไรวะ
ลืมไปมันไม่เห็นศพ
ใส่ร้ายคนบริสุทธิ์อีก
เอาอีกแล้วไอเบสคนบริสุทธิ์อีกแล้ว
แต่กูว่าไอ้ศิลไม่ใช่
เสียหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เราเดินมาประกำลังจะมาประกบกันใช่ป่ะแล้วมันก็ report ตรงกลางพอดี
เออกูเดินมากูไม่เห็นศพเลย
แต่ถ้าตรงกลางแต่ถ้าตรงกลางคือกูเจอนกแดง
ไม่มันอยู่ห้องห้องล่างสุดอะเกิดเกือบเกือบ
เออมันอยู่ห้องล่างสุดอะ
ห้องล่างสุดไอเบสไอเบสเดินมาจากข้างล่าง
ฝั่งประตูเข้าห้องอะ
กูไปทำ quest มา
อ่าไอเบสหรอ
กูทำ quest มา
คำให้การไม่มีน้ำหนักมากพอ
ดูดูอ่ะดูอ่ะดู
ศาลไม่ตัดสินคำให้การไม่ได้ไม่ได้น้ำหนัก เฮ้ย
ไอสัตว์
อี
จริง
อะไรมึงจะโวยกูเหรอ
เฮ้ย
มึงจะโวยกูเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสั่งฆ่าหมกศพ
มึงจะโวยกูเหรอ
บอกแล้วมัน เสีย
แม่ง
ไอ้เหี้ยขำจะตาย คืออะไร ภารกิจเราคือต้อง อ่าได้ เราต้องออกจากห้องนี้ก่อนสินะ เฮ้ย
ไป เพื่ออะไร
เอ้ย quest ที่ทำไงอ่ะ
คืนนี้ กดข้างบนบ่าย จะหลอกฆ่ากูอีก
ไม่หรอกเลย
แค่กล่องดนตรีนี้แก้ไง
อ้าวกดยังไงอ่ะ
มันแก้ไงอ่ะกูทำไม่เป็นอ่ะ
กดขึ้นเลยกดลง
มันให้กดข้างบนอ่ะ
เห็นมีเหี้ยอะไรขึ้น
ทำไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันแก้ไม่ได้อ่ะตรงเนี้ย
เออกดเตียง
มันให้มันให้คอ
ไม่รู้ไม่เคยทำ
ไปดีกว่า
เฮ้ย
อ๋อมันดึงสาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เวน
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้ดึงสายเอากีตาร์ไอ้ควยเคกูแก้แล้วไอ้
เฮ้ย
อ๋อ
ใครหายใครหาย
ไอเบส
โดนแล้วอันเนี้ย
การมึงหรือเปล่าเนี่ย
ว่าไงเสี่ย
อยู่ไหนเพื่อน
เฮ้ย
เอ้าเบสไหนไหนคือเบสวะอ๋อ
โดน
ฮะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เหี้ย
ฮะ
อะไร
ไอ้เหี้ยนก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 พิราบมันคืออะไรวะ
เราไปเล่ามาทำอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยงงว่ะไอ้เหี้ยนกพิราบมันคืออะไรวะ
จบเร็วจัง เออ
แพ้แพ้เชื้อไง
แค่เสือ
เฮ้ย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 เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรปะ
นี่ไง
ทีนี้มันหล่นอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยอะไรอีกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยบ้านผีสิงบ้านผีสิง
ด้วยไปด้วย
กูได้
ไปดิดิดิไปดิดิ
แม่
<laughs> เอางี้เอางี้เอางี้ คือเมื่อกี้ทุกคนเราอยู่กันสามคนมีแพทมีเราแล้วก็มีกาย อ่ะ
เจออยู่
กู
บนบนซ้ายเลย
กูกูแพท
เฮ้ยบนขวา
กูกับแพทกายอ่ะอยู่ด้วยกัน
เลยเลยที่ตกปลาไปบนบนบนที่ตกปลา
เออ
<laughs> กูแพทกายอยู่ด้วยกัน
กูอยู่ทางเดินล่างกำลังไปทางขวา
ไม่ไม่ข้างบนกูเห็นไอ้สินเดินไปคนเดียว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ก็โดนไอ้นั่นไง
ใช่ดิ
ก็โดนวงกลมมาให้มันให้ไปแก้
กูชัวร์นั่นน่ะชัวร์เชื่อกู
ไม่กูไปเปิดน้ำไว้ ทำ quest ไว้
ไม่กูว่าใช่ไอ้เหี้ยข้างบนอ่ะ
ไม่ใช่
ว่าใจกูว่าใจ ว่าใจ มึงเชื่อกูดิ
เสียปะวะ
ไม่ใช่กูอยู่ไกลๆกูอยู่ไกลๆแพทเลยเดินเดินอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหน
เอาไอเสียมึงบอกมึงอยู่กับแพทไม่ใช่หรอ
ตรงกันเลย ก็กายแพทเลย
เออแล้วไม่เอกาผมมาตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ด้วยกันสามตัวเลย
กาย อยู่ด้วยกันสามคนเลยก็ยืนชิดกันเลย
กูกูยืนชิดกันมันอ่ะกูยืนชิดกับมันแล้วทำไม มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูไอ้ขาว
มาตายมาตายมาตายก่อนไอ้นั่นอีกนะเว้ย
กำลังไปงืบป่า อ้าว ห้องรีพอร์ตอยู่ไหนวะ อืมกินก่อน อืมกินก่อนกินก่อน <laughs> เรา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 มาถกกันไป เรามาถกกันไปเรามาถกกันไป <laughs> ว่าไง
แล้วไอ้สินตายได้ไง
เมื่อกี้อยู่กับสีส้มเลย
เออ
ไอ้สินตายได้ไง
ทำไมมึงไม่ซ่อมวะทำไมมึงไม่ซ่อม
ซ่อมไม่เป็นเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
กู
ทำไมคุณ
ไอ้
คิดไว้
ถึงไม่ซ่อม
สินตายได้ไงใครฆ่าไอ้สิน
แล้ว กูคิดไว้แล้ว
ใครอ่ะ
เราอยู่ด้วยกันนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ห้องสมุด
โหวตใคร
ไอ้เหี้ยมันจะมีโลอะไรอ่ะกูไม่รู้ว่ามันจะมีโลที่อะไรที่สามารถฆ่าได้ระยะไกลอ่ะ
มัน
แต่มันไม่
อ๋อ
มันมีด้วยเหรอเตี้ย
แต่มันไม่ใช่ไอ้กายแน่
อ่ะงั้นกูรู้แล้วว่าใคร ทำไม
เหี้ยอะไรเนี่ย
ๆ <laughs> ไอ้สัส
เหี้ย
อย่างเหี้ย
เฮ้ยลืม
ไอ้สิน
เลยสัส
ไอ้สินมึง
ไอ้สินไอ้สินสังเวยชีวิตไอ้เหี้ย
มือปืน
มึงก็ไม่น่าขึ้นไป
ไอ้สินสังเวย
มือปืน
ข้างบน
ชีวิตไอ้เหี้ย
กูภารกิจกูฆ่าไอ้สิน
ไอเบสไอเบสปิดประตูเลยนะไอ้เหี้ยไอ้สัส ไอ้สัส